Later.
โอเคเอาแล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคทุกท่านสำหรับวันนี้เกมของ Roblox นะครับแล้วก็อยู่ในของ All Star Tower Defense เช่นเคยนะครับผมโอเคทุกท่านสำหรับคลิปวันนี้การ review ตัวละครอีกครั้งหนึ่งทุกท่านซึ่งตัวละครที่ผมเลือกมา review นี้ตัวละครชื่อว่ามาดาระนี่ทุกท่านนะซึ่งก็เป็นมาดาระในเวอร์ชันของร่าง6ดาวกันต่อทุกท่านนะซึ่งก็5ดาวเนี่ยผมก็เอาไปทำในคลิปที่แล้วเนาะแล้วก็ส่วนวิธีการรีวิวจาก5ดาวไป6ดาวเนี่ยของตัวมาดาระเนี่ยนะผมก็เอาไว้ตอนต้นคลิปแล้วเนาะว่ามันจะอะไรบ้างในการ review ทุกคนนะ โอเคมาทุกคนนะตัวของมาดาระเนี่ยในเวอร์ชันของร่าง6ดาวนะจะเป็นตัวละครที่ตีธาตุมืดนะผมนะแล้วก็ตัวละครที่ตีพื้นนะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 7,420 เท่านั้นเองทุกคนนะถือว่าเป็น damage ที่ก็เกือบหมื่นเหมือนกันนะผมนะแล้วก็ speed attack เนี่ยจะอยู่ที่ 6 วินะถือว่าเป็นตัวที่ไม่ได้ช้าไปนะถือว่าแบบกลางๆแล้วกันนะแล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่ 60 เมตรนะถือว่าแบบไม่ได้ไกลมากนะผมนะแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ 500 บาทเท่านั้นนะถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกเหมือนกันทุกคนนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเอาไปไว้เป็นตัว leader เนี่ยหรือตัวบนไหล่นะเขาจะเพิ่ม attack boost 15%แล้วก็บวกเงินอีก 15%เนาะเรียกว่าให้ทั้งเงินแล้วก็ให้ทั้ง damage เรียกว่าค่อนข้างคุ้มค่าอยู่เหมือนกันทุกคนนะสำหรับตัว 6 ดาวตัวนี้นะโอเคว่าก่อนที่จะชมคลิปการ review ตัวละครเอฟเฟกของตัวมาดาระเนาะในเวอร์ชัน6ดาวทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับด้วยนะโอเคไปดูสเกลเอฟเฟกเราที่นะครับผมไป
2 seconds later.
มาโอเคนะตัดเข้ามาในเกมตัวมาดาระจะเป็นตัวละครที่ตีเป็นทรงกรวยนะถือว่าค่อนข้างดีนะ ทรงกรวยแล้วก็ถ้าแบบถ้าความมั่นใจของมาดาระชอบกอดอกโอเคตีเป็น AOE ด้วยนะ ถือว่าใช้ได้นะผมมาแต่ก่อนนั้นเดี๋ยวเราทำการเพิ่มเลือดก่อนให้ได้สักประมาณเท่าไหร่ดี สัก160,000แล้วกันนะไม่มากไม่ไม่ สำหรับมาดาระนะผม โอเคท่าประจำตระกูลนะเป็นธาตุไฟนะตีเป็นพระธาตุอะไรไม่รู้ มังกรเพลิงเหรอหรืออะไรสักอย่างนะ แต่ไฟนี่มันรุนแรงดีนะ โอเคบ้างต่อไปค่าแรกตัวนั้นอยู่ที่ราคา 2,000 นะจะเพิ่ม damage จาก 8,503 เป็น 22,250 ทุกคนนะเอ้ยไม่ได้ 22,500 ทุกคนนะไปเพิ่ม 50 ซะแล้วนะผมไป 2,500 โอเคท่านี้ยังตีไฟเหมือนเดิมนะ มาต่อไปค่าที่2ทุกคนนะจะเพิ่ม damage จาก 22,500 เป็น 72,400 ทุกคนนะแล้วก็attack เนี่ย cooldown เนี่ยจาก 6 วิจะเป็น 9 วินะหรือว่าเป็นการโดน nerf เรื่องเวลาเนาะแล้วก็ระยะเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก 60 เป็น 80 เมตรนะแล้วก็เป็นการโจมตีแบบใหม่ด้วยในราคา 4,000 ครับผมปราบอันนี้เป็น AOE นะ เห็นไหม AOE เลย แต่ตีช้าหน่อยต้องเข้าใจ เฮ้ย อันนี้มันท่าอะไรไม่รู้แต่แม่งเจ๋งมากเลยเคยเห็นอยู่นะตอนที่มันสู้กับ5ครั้งนี้ไอ้ท่านี้เหมือนกับเคยโผล่มาด้วยนะผมนะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง มันชื่อท่าพฤกษาหรือเปล่าวะจำไม่ได้มันต้องเป็นแบบว่ามีเซลล์ของฮาชิรามะแล้วมันก็เป็นแบบตระกูล ที่ใช้ไม้ได้เปล่าวะอันนี้ผมก็จำไม่ได้นะ โอเค ว้าวไม้นี่มันค่อนข้างเยอะมากนะ โอเคมาต่อไปขั้นที่3เนาะจะเป็นการเพิ่ม damage นะจาก 72,400 เป็น 209,000 เนาะแล้วก็ไอ้ในร่าง2ดาวไอ้ในร่างขั้น2เนี่ยมันตีเป็น A ด้วยนะ อันนี้อัพ13,000เป็นขั้น3เนาะ บาป อันนี้ยังตีเหมือนเดิมนะ นี่คือเพิ่ม damage อย่างเดียว ต่อไปขั้น 4 เพิ่ม damage จาก 289,000เป็น 555,000ในราคา 20,000 อัพแค่ 4 ขั้นนี่ก็ใช้ได้แล้วนะเนี่ยตีเกือบล้านนะเนาะ โอเค เดี๋ยวขอดูอีกครั้งหนึ่งนะ ว่ามาดาระ เท่นะจริง โอเค ใช้ได้ถือว่าสุดยอดนะครับผมนะ มาต่อไปขั้นที่ 6 นะไอ้ขั้นที่ 5 ดิ จะเพิ่ม damage จาก5,500,000เอ้ยไม่ใช่500,000 555,000 เป็น 1,690,000ทุกคนนะ ในแล้วก็เขาจะเพิ่มระยะอีกจาก 80 ไป 100 เมตร แล้วก็เป็นการเป็นเอฟเฟกต์การโจมตีด้วยเป็น Blue Warrior Slash อันนี้น่าเป็นชุดเกราะสุซานโอเปล่าวะ ในราคา 660,000นะผมนะ ปราบเขาให้ โอเค ทรงตีก็เป็นแบบกรวยต่อนะทีนี้ โอเค อ่ะลืมกดไม่โดน เออ ใช่จริงด้วยสุซานโอ Blue Warrior ใช้ดาบนะ เราทำการเพิ่ม damage ดีกว่า ตอนนี้มันตีทีละ1.6 ล้านใช่ไหม เราจะเพิ่มสักประมาณ6.2 ล้านแล้วกัน ก็จะดูมันใช้ซูซานโอนี่แหละ เออ แปลกดีนะ แปลกตาดี ชอบ ซีทีดิ แต่มันตี9 วิไง มันเลยช้าหน่อยนะผมนะ แต่มันตีเป็นแบบAOE ด้วยนะ ทั้งตีพื้นก็ตีเอในเวลาเดียวกัน ถือว่าคุ้มนะผมนะ มาต่อไปขั้นที่ 6 นะ จะเพิ่ม damage จาก 1,690,000 เป็น 5,180,000นะในราคา 1.4 ล้านทุกคนนะ เอาตรงผมว่าถ้าฟาร์มดีๆนี่ เอาอันนี้ลงในพวก raid ยังได้นะผมว่านะ เรียกว่าดีนะผมนะ โอเค อันนี้ก็ยังตีไปเหมือนเดิมนะ เป็นตาตวัดดาบนะตัวนะ ฟันแบบชุบๆ โอเค ลงมา แล้วก็สับ ฟึบ โอเค ดีแบบดีมากเลย ตัวใหญ่ด้วยนะ โอเค โอ้โห สุดยอดแล้วนะ โอเค มาทีนี้ damage ของเขาจะอยู่ที่ 5,180,000 แล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่100 เมตร แล้วก็ตีทั้งหมด 9 วิด้วยกันนะแล้วก็เป็นตัวที่ตี A แล้วก็ตีพื้นนะ แล้วก็เป็นตีธาตุมืดให้ผมนะ โอเคมาเดี๋ยวทีนี้เราทำการ buff ดีกว่านะ 300%ทั้งระยะ แล้วก็ทั้งเขาเรียกว่า damage ด้วยนะ โอเค เป็นตัวนี้แหละ เรียกว่าดีนะ โอเค กด buff ป้าก็ให้ ตอนนี้ damage จาก 5 ล้านเป็น 20 ล้าน7แสน ระยะก็ 9 ระยะนี่ก็เพิ่มจาก 100 เป็น 120 นะ แล้วก็วิก็ตีเหมือนเดิมด้วยนะสำหรับตัวนี้นี่เรียกว่าคุ้มมากนะ ฟาร์มไม่ได้สักประมาณเท่าไหร่วะ2 ล้านไหมประมาณนั้นนะ ไม่ถึง 2 ล้านดิ ก็จะได้เยอะแหละ แต่ว่าดีมากนะผมนะ อัพสัก 5 ขั้นนี่ก็เต็มที่แล้วนะ เดี๋ยวมันก็อัพสัก 4 ขั้นนี่แหละชัวร์ๆด้วยนะทุกคนนะ โอเคสำหรับตัวนี้บอกได้ว่าเป็นตัวที่จัดจ้านเหมือนกันนะ เดี๋ยวรอดูใน 7 ดาวใน EP หน้าด้วยนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้เนี่ย ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า